ฮัลโหล เอาละทุกคน นี่คือกองสมุดวาดรูปของผม ผมวาดในช่วงม.ปลายถึงจบม.ปลายขึ้นมานิดนึง เออ นี่คือกองสมุดทั้งหมด แล้วจริงๆมันยังมีอีกก็คือของม.ต้น ซึ่งมันมีน้อยแล้วก็ผมไม่อยากเปิดมัน คลิปนี้เราจะมารีวิวสมุดวาดรูปกันนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้ก็น่าจะเรียง <coughs> สวยๆแล้ว อันนี้ผมไม่ได้เรียงว่าแบบเรียงตามเขาเรียกว่าอะไร วันที่เปิดสมุดหรือวันที่เขียนจบนะ เพราะว่ามันเป็นแค่การรีวิวคุณภาพสมุดวาดรูปที่ผมใช้ อาจจะมีเล่มที่แบบ เอ้ยมันก็ไม่ใช่สมุดวาดรูป ถ้านายจะเอามารีวิวทำไมเช่นเอ ไอ้เจ้าคู่กันนั้นน่ะ เออ ผมไม่รู้เหมือนกัน มันอยู่ในกองผมก็เลยมาเรียงๆ ใช่ มาเริ่มกันที่อันดับหนึ่งในใจผมกันเลย <laughs> เดี๋ยวนะ มันต้องเริ่มจากอันท้ายๆก่อนไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ ผมควรเริ่มจากอะไรดีนะ เออ ผมเริ่มจากอันดับหนึ่งแล้วกันนะ อันนี้คือสเก็ตบุ๊กของ ยี่ห้อ Renaissance นั่นเอง ก็เป็นสเก็ตบุ๊กเล่มแรกๆที่ผมลองใช้ <coughs> ยี่ห้อแรกๆ ผมใช้แล้วค่อนข้างจะติดใจกับมันมาก เพราะว่าสเก็ตบุ๊กมันมี อันนี้มันเป็นขนาดที่กระทัดรัดดี แล้วก็สามารถลงสีน้ำได้ ลงได้นิดหน่อย เออ ส่วนโคปิกนี่คือไม่เหลือทะลุไปเลย แล้วก็ เนื้อสัมผัส มันค่อนข้างจะ มันค่อนข้างจะ มีความขรุขระ ใช่ ถ้าคุณใช้ปากกาหัวเข็มอะในการตัดเส้นอะมันจะต้องทำลายปากกาหัวเข็มของคุณไม่มากก็น้อย ใช่แล้ว เพราะว่าผมใช้สมุดเล่มนี้มาเยอะ ผมรู้ว่าผมเสียปากกาพิกมาไปกับมันเท่าไหร่ ถามว่าทำไมมันเป็นเล่มที่ผมชอบ เพราะว่าจากที่ผมลองใช้ทั้งหมดอะ เออ สเก็ตบุ๊กที่ห่อเรเนซองมันเป็นเล่มที่แบบ ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะคุ้มค่าคุ้มราคากับราคาที่จ่าย แล้วก็แบบมันลงสีน้ำได้ค่อนข้างจะหลายชั้น ใช่ ในอดีตนะ ในอดีต ในอดีตนะ <laughs> แต่ในปัจจุบันอะคือเดี๋ยวผมจะพูดถึงอดีต อดีตที่ผมซื้อคือเล่มนี้ อันนี้คือสเก็ตบุ๊กเล่มหนึ่งของผมเป็นเล่มแรกๆเลย ใช่ จะสังเกตว่าผมก็ลงสีน้ำไม่ค่อยเยอะ ใช่ ลงค่อนข้างน้อย แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลงโคปิก แล้วก็ลงเว้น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  ใช่ ถ้าลงโคปิกมันก็จะทะลุทะลุแบบนี้ ถ้าลงในกระดาษมันก็จะมีความแบบเป็นเส้นล่างเฉยๆ มันก็จะมีความแบบเปื้อนๆ เออ มีความเปื้อนๆอยู่ ทีนี้เล่มสองจะเป็นเล่มที่ผมค่อนข้างจะตัดเส้นบ่อย บ่อยมาก แล้วก็สูญเสียปากกาพิกมาไปกับเล่มนี้เยอะมาก เล่มนี้ผมยังไม่ค่อยลองสีน้ำจริงจัง อันนี้คือผมลองลงสีน้ำแรกๆเลย แล้วปรากฏว่าผมลงเป็นคนที่ลงสีน้ำแฉะมาก แล้วที่ผมประทับใจคือมันไม่ทะลุเลย เออ แต่มัน กระดาษมันบวม ใช่ กระดาษมันบวมเห็นไหม กระดาษมันมีแบบ เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นคลื่น เออ แต่ถามว่ามันทะลุไหมมัน อันนี้มันเป็นทะลุระหว่างสัน เออ ผมไม่นับ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ทะลุมาก ผมก็เลยให้อภัยมัน แล้วก็ ผมคิดว่ามันเป็นกระดาษที่ลงสีน้ำแล้วแบบมัน มันไม่อมน้ำ ใช่ ในช่วงแรกๆนะ ในช่วงแรกๆของ ของการที่ผลิต เพราะว่า อย่างที่บอกผมหน้าเล่มสองผมลงไม่กี่หน้าเอง ใช่ แล้วก็มาช่วงเล่มเท่าไหร่เนี่ย อันนี้แหละ เล่ม เล่มที่สาม ก็สังเกตว่ามันก็จะบวมๆ เพราะว่าผมลงสีน้ำเยอะมาก มันก็มีการที่ผมร่างแล้วไม่ตัดเส้นก็เยอะ เออ สาเหตุหนึ่งก็คือผมขี้เกียจ แล้วสังเกตว่ามีหน้าร่างเยอะมาก ใช่ เพราะผมขี้เกียจอย่างละ อันนี้คือลงสีน้ำ เริ่มลงสีน้ำแล้วผมรู้สึกว่า เออ คือพอลงไปแล้วอ่ะ กระดาษมันไม่แบบ มันไม่อมน้ำ ใช่ มัน หลายหน้าเลยนะ หลายหน้ามันไม่อมน้ำ แล้วก็แบบ แล้วก็ คือเวลาตัดเส้นอะไรเงี้ย ผมมันให้ฟีลสักๆ แล้วก็แบบผมรู้สึกดีที่ลงมันมาก แต่ว่าข้อเสียคือมันจะทำลายหัวปากกาอย่างที่ผมเคยบอก แล้วก็เรื่องการลงสีน้ำ ผมคิดว่ามันเป็นสมุดสเก็ตที่ ที่แกรมประมาณสองร้อยแกรมนะ แต่ว่ามัน มันลงสีน้ำได้ดีเลย เออ ผมค่อนข้างชอบนะ ด้วยกระดาษที่มันบาง เออ กระดาษมันบางประมาณเนี้ย แล้วผมเป็นคนที่ลงสีน้ำหนัก หนักมาก แล้วมันไม่ซึมไม่ทะลุ แล้วแบบ เออ เล่มนี้เป็น สมุดสเก็ตเล่มเนี้ย เป็นเล่มที่ผม enjoy กับการลงสีน้ำ ลงสีอะไรพวกนี้มากๆเลย เออ ว่าแบบผมสนุกในการลงสีน้ำมาก ทำให้ผมประทับใจ แล้วก็มันยังไม่มีเล่มไหนที่มันทำให้ผมรู้สึกวาดแล้วแบบดีเท่าเนี้ย เออ เพราะแบบเนี่ยผมวาดสองหน้าแล้วเนี่ย ผมดูนะ หน้า หน้าไหนวะที่ลงสีน้ำเยอะ เนี่ย หน้านี้ หน้านี้ผมสองหน้านี้ผมลงสีน้ำเยอะมากเนี่ย กระดาษ กระดาษมันยังไม่ทะลุเลย เออ มัน มันยัง มัน มันอาจจะมีแบบซึมๆ แต่ว่ามันไม่ได้เห็นชัดมาก ใช่ แล้วมันเป็นการซึมที่ผมไม่อภัย เออ ผมอาจจะลงสีน้ำไม่เก่งด้วยแหละ ใช่ใช่ใช่ นี่เป็น ช่วงที่ผมลงสีน้ำเยอะมาก ผมค่อนข้างจะประทับใจสมุดสเก็ตเล่มนี้ แต่ว่าจำทำให้ผมซื้อสมุดสเก็ตเล่มนี้เยอะมาก เพราะว่าผมชอบ แต่ว่าเล่มหลังๆอ่ะ อันนี้เป็นเล่มเจ็ดแล้วสังเกตว่า สีน้ำเยอะมาก เยอะ เออ แล้วแบบ ผมสังเกตว่าในช่วงการผลิตล็อตหลังๆอ่ะ เออ นี่ไงเล่มสิบสี่ เออ เนี่ย สังเกตว่าไอ ไอเรเนซองส์ที่เป็น เขาเรียกว่าอะไร smooth smooth อย่างเงี้ย มันจะมีกระดาษที่แบบว่าอมน้ำไม่เยอะ เออ มัน มันเหมือนกาชา คือแบบคุณอาจจะสุ่มได้กระดาษที่มันอมน้ำก็ได้ แต่ว่า มันไม่ค่อยเยอะ คือผมแทบรู้สึกว่าผมน่าจะแทบไม่เจอเลยนะ มันเจอนะ น่าจะเจอ แต่ว่ามันแทบไม่เจอเลยเนี่ย อันนี้คือผมประทับใจการลงสีน้ำหน้าพวกนี้มาก ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมลงแล้วผมมีความสุขมากเลยแบบ เชี่ยมัน so happy อะแบบ เฮดเค ผมลงแล้วแบบ เออ มันสนุกอะ ใช่ แล้วมันก็ไม่ซึมด้วย แต่ว่ามันจะมีอยู่ ไม่กี่หน้าหรอกที่คุณจะได้เจอแบบ เจอ เจอเขาเรียกว่าอะไร อันเนี้ย อะไรวะ กระดาษอมน้ำ ใช่ มันไม่ มันมีไม่กี่ ไม่กี่ล็อต เอ้ย ไม่ ไม่กี่หน้าหรอก ใช่ มีไม่กี่หน้า แต่ว่า ใน อันนี้มันเป็นการผลิตช่วงแรกๆของมันเนี่ย มันเนี่ย เรเนซองส์มันจะโค้งๆนี้ แต่ว่าช่วงหลังอ่ะ มันจะเป็นเรเนซองส์ที่แบบตรงมากขึ้น แล้วผมสังเกตว่า ช่วงเนี้ย มันมีกระดาษที่เขาเรียกอมน้ำเยอะไปหน่อย เออ อมน้ำเยอะขึ้นมากกว่าเมื่อก่อน แล้วก็แบบจนผมรู้สึกว่าผมรับไม่ได้มั้ง ผมก็เลยเว้นหน้ากระดาษแบบเนี้ย หรือเปล่า หรือการที่ผมเว้นหน้ากระดาษเพื่อให้สมุดมันจบไววะ <laughs> เออ ผมไม่รู้ ใช่ใช่ใช่ อืม ทีนี้ ก็ โอ้ ผมลงสีน้ำแทบจะทุกหน้าเลยนี่หว่า เจ๊เด มัน มีไฟขนาดนี้ได้ไง กูถามจริง กูถามจริงๆ นี่คือความประทับใจของสมุดสเก็ตบุ๊กยี่ห้อ เรเนซองส์นะฮะ เออ ผมวาดสีน้ำมาตั้งตั้งหลายเล่มใช่ แล้วว่าช่วงหลังๆผมรู้สึกว่ามันมีหน้ากระดาษที่แบบมันมีการอมน้ำอะไรเงี้ย ผมก็เลยแบบ มันก็ค่อนข้างจะ drop ลงในช่วงหลัง แต่ว่าผมไม่ได้วาด ผมไม่ได้ใช้สมุดเล่มนี้มานาน นานมากแล้ว ผมก็เลยไม่รู้ว่าเราผลิตล็อตใหม่ๆ แล้วมันจะ มันจะดีเหมือนเดิมหรือเปล่า เออ แต่ผมคิดว่าช่วงหลังมัน มันมีการอมน้ำอะ ในความคิดผมนะ หรือว่าผมคิดไปเองวะ เออ หรือผม มันอาจจะเป็นแค่ผมลงสีน้ำไม่เก่งก็ได้ เออ ต่อมาจะเป็นสมุดสเก็ตที่ผมแบบมีจำนวนเล่มที่เยอะ เป็นยี่ห้อที่จำนวนเล่มเยอะที่สุด ใช่ เพราะว่าผมเอาไว้ร่าง เออ มันร่างเยอะ แล้วก็แบบไม่ได้ตัดเส้นแบบฟรีเนี่ย ไม่ค่อยตัดเส้นเลย มันเลยหมดไว แล้วก็มีจำนวนที่เยอะ เออ อันนี้คือยี่ห้อ ยี่ห้อ Thinking มั้ง ที่มันอยู่ที่ บี ทู เอส อะ เออ ผมใช้แบบว่าหน้าเปล่า เป็นกระดาษเปล่าๆ เออ ไม่มีเส้นอะไรเงี้ย ใช่ แล้วเล่มมันใหญ่ดี ผมคิดว่ามันเป็นด้วยความที่มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะ ตอนแรกผมก็อาจจะขัดใจแต่ว่า พอเขียนไปเขียนมารู้สึก เฮ้ย มันมีความที่แบบดีเทลมันค่อนข้างจะเยอะให้เราลงดี เออ แล้วผมค่อนข้างจะวาดสนุก แต่ข้อเสียของมันก็คือเหมือนแบบ มันมีเขาเรียกว่าอะไร รอย รอย รอยดินสอเวลาเราวาด วาดไม่เว้นหน้า เออ แต่ว่าผมก็ ตอนนั้นผมห่วงกระดาษนะ แล้วผมรู้สึกการเว้นหน้ามันดูแบบ ดูแปลกๆ ผมก็เลยไม่ได้เว้นหน้าเลย เออ ผมก็เลยวาดทุก อ้าว เหี้ยเอ้ย ผมก็เลยแบบว่าผมต้องใช้กาว คือผมรู้สึกไม่ดีเวลาเว้นหน้าแล้วกัน เอาแบบผมก็เลยวาดหน้าติดกันแบบนั้น แล้วเพื่อนผมก็บ่นว่าเสียดายยังอ้อม เสียดายรูปที่แกวาด มันแบบ มันติดกันเป็นพืชแบบนั้นนะ มันทำให้มัน <laughs> ไม่สวย แล้วเป็นสาเหตุที่ไอ้สเก็ตบุ๊กเล่มนี้มันเป็นยี่ห้อที่ผมใช้เยอะที่สุด สาเหตุหนึ่งเป็นเพราะว่าไอ้รูป รูปที่ผมวาดพวกนี้มันเป็นรูปร่าง ร่างหมดเลย แล้วก็มีจดพาเลตสีจดนู่นจดนี่ที่เกี่ยวกับวาดรูป เพราะว่าเนื้อสัมผัสของมันลื่น เออ มันลื่น มันเหมาะกับการเขียน การจด ใช่ แล้วเวลาผมสเก็ตผมรู้สึกว่า เออ มันลื่นดีนะ มันไม่ค่อยเหมาะกับลงสีน้ำหรือลงอะไรเท่าไหร่ เหมาะกับการแบบร่างหรือตัดเส้น ตัดเส้นเบาๆ ตัดเส้นด้วยปากกาเบาๆ แต่ว่าผมน่าจะขี้เกียจ ผมก็เลยไม่ตัดเส้น แล้วผมรู้สึกว่าการคุมน้ำหนักเส้นในสเก็ตบุ๊กเล่มเนี้ยมัน มันโอเค แล้วคือมันมีเส้น เส้นเบาเส้นหนัก ผมสามารถแบบปาดแล้วแบบเส้นมันหนา หรือเส้นมันเข้มแล้วแบบผมไม่จำเป็นต้องตัดเส้น แล้วคุณสามารถดูรู้เรื่องได้ว่าแบบไอ้ไอ้นี่คือเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้ เออ ผมวาดร่างค่อนข้างจะเยอะเลยนะ เออ แล้วก็มีจดนู่นจดนี่จดนั่นด้วย อืม โอ้ ค่อนข้างจะเยอะ กูวาดอะไรของกูวะเนี่ย <laughs> วาดอะไรเยอะแยะลูก <laughs> แล้วอันนี้คือฝึกร่าง วาด วาดตูด วาดนม การฝึก ใช่ ผมวาดนมไม่เป็นผมก็เลยมาฝึกอย่างเงี้ย ผมวาดตัวละครแล้วมันไม่มีนม ผมน้อยใจตัวเองก็เลยมาฝึกวาดนม แล้วก็ตูด แล้วก็เอว นี่คือผลลัพธ์ก็คือมัน มันก็แบนเหมือนเดิม อืม มันมีเยอะมากๆเลย ใช่ เออ ก็น่าคิดถึงเหมือนกันนะมาเปิดแล้ว เออ แล้วถามว่าสมุดเล่มนี้ดี ผม เออ อะไรที่ทำให้ผมซื้อแบบว่า มันอาจจะเป็นเพราะแบบขนาดมันค่อนข้างเหมาะมือกับผม แล้วก็การร่างอ่ะ มันค่อนข้างจะแบบคุมน้ำหนักได้ง่าย เออ ผมก็เลยชอบซื้อมาสเก็ตแล้วแบบมันค่อนข้างจะเพลินดี แต่ข้อเสียคือมันแพงไป มันแพงไปหน่อย ใช่ ผมต้องรอสอง หนึ่ง แถมหนึ่ง ผมถึงจะซื้อ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แล้วกว่ามันจะมีโปรโมชั่นผมก็หมดสมุดสเก็ตไปแล้ว ผมต้องการสมุดสเก็ตอย่างมากก็เลยซื้อ เออ มันมีอีกขนาดหนึ่งก็คือขนาดเล็กๆเท่านี้ ซึ่งผมซื้อมาสเก็ตตอนนั้นรู้สึกมันจะเป็นช่วงโปรโมชั่นแถม แล้วผมก็คิดว่า เออ การสเก็ตในสมุดของผมมันคงไอเดียคงไม่ได้แบบใหญ่ขนาดนั้นหรอก แต่พอซื้อเล่มนี้มาสเก็ตจริงๆ คือไอ้สองเล่มนี้มันหมดเร็วมาก เพราะว่าผมวาดเยอะ และส่วนหนึ่งก็คือแบบด้วยความที่มันเล็ก แล้วสิ่งที่ผมวาดมัน มันค่อนข้างจะใหญ่กว่าสมุดอะไรอย่างงี้ ก็เลยแบบหมดไว เออ เป็นสมุดที่แบบ อืม ถ้าย้อนกลับไปคงไม่ซื้อเพราะว่ามันเล็กอะ แล้วก็ตอนที่ผมวาดรู้สึกผมจะวาดไม่ถนัดเลยนะ ใช่ ถึงมันจะออกมาเยอะๆอย่างนี้ก็เถอะ มันจะพกง่าย แต่ว่าผมรู้สึกผมวาดไม่ค่อยมันเท่าไหร่ เพราะด้วยขนาดที่มันเล็กทำให้ผมจดไอเดียนู่นนี่นั่นได้ small อะไรประมาณนั้นน่ะ เออ มันก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่ แต่ผมชอบขนาดประมาณนี้นะ แต่ว่ามันแพงอะ อย่างที่บอก เออ แล้วผมเว้นหน้าทำไมเยอะแยะ วาดอย่างเยอะเลยแต่ไม่ตัดเส้นสักหน้า ใช่ ไม่มีตัดเส้นเลย เออ แต่จริงๆตัดเส้นก็อาจจะสวยแต่ว่าผมขี้เกียจ ผมคิดว่าวาดด้วยตัดด้วยดินสอน่าจะ น่าจะเห็นชัดอยู่แล้ว ใช่ แต่ปัจจุบันนี้เป็นเล่มล่าสุดซึ่งแทบจะยังไม่จบ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอะ วาดดินสอจางไปด้วย เพราะว่าด้วยความที่ วาดใน คอมพิวเตอร์เยอะ มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ <laughs> จบไปอีกเล่มหนึ่ง มาถึงอีกหนึ่งเล่มเป็นสมุดสเก็ตที่เล่มโคตรใหญ่เลย แล้วราคามันก็แพง ผมซื้อมาในตอนโปรโมชั่นที่มันลดราคา แล้วก็แบบสาเหตุที่ผมซื้อเล่มใหญ่ขนาดนี้เพราะว่าผมอยากลองวาดอะไรใหญ่ๆ เพราะว่าจากสมุดสเก็ตเล่มที่ผ่านมามัน ผมก็คิดว่าขนาดมันยังเล็กเกิน แต่ว่ามันพอดีแต่ว่าผมคิดว่าอยากอยากอยากวาดอะไรที่มันใหญ่กว่านี้ ผมก็เลยซื้อเล่มนี้มา แล้วเล่มนี้คือยี่ห้อแคนสัน ซึ่งมันค่อนข้างจะก็หนาอยู่ คือเล่มเนี้ยผมไม่ได้เอามาแบบเอามาลงสีจัดๆเลย ผมผมเอามาสเก็ตอย่างเดียว เอามาแบบ วาดวาดด้วยดินสอ แล้วก็ไม่จะตัดเส้นด้วย ไม่ค่อยมีหน้าที่ตัดเส้นเลย เออ ถ้าจะสังเกต แต่ว่าเล่มนี้ด้วยความที่ขนาดมันใหญ่ ผมสามารถวาดหลายๆตัวละครหลายๆรูป หลายๆท่ารวมกันได้ แล้วผมทำให้ผมได้วาดตัวละครเต็มสเกลเยอะมาก ทำให้มันเป็นการฝึกวาดท่าท่าตัวละครต่างๆในตัวอะไรอย่างนี้ ผมคิดว่ามันเป็นสมุดเล่ม เล่มที่ผมประทับใจแล้วก็เป็นเล่มที่ดีเล่มหนึ่ง มันเป็นเล่มที่แบบ มันเป็นเล่มที่ผมอยากจะเอามาเปิดดูว่าผมรู้สึกว่า เออ หลายๆรูปที่ผมวาดมันก็ ก็เยอะ เยอะมาก แล้วแบบ เออ ผมชอบการจัด position ตอนวาดของผมนี่ ดูเป็นระเบียบ เนี่ย อันนี้คือหน้าที่ผมลงสีน้ำ แล้วพอผมลงสีน้ำ ผมไม่ได้ลงเยอะนะ ผมลงนิดเดียว ใช่ ผมแค่ลองลงว่า กระดาษมันจะบวมไหมอะไรอย่างนี้ แต่ผม ตอนผมลงผมก็ รู้สึกว่าผมลงไม่สนุกเท่าเรเนซองส์ ใช่ ผมก็เลยไม่ได้ลง แล้วผมก็คิดว่า เอาเล่มนี้มานั่งสเก็ต สเก็ตอย่างนี้เรื่อยๆน่าจะดีกว่า ใช่ ผม ผมชอบนะ ผมค่อนข้างชอบเล่มนี้เลย เออ แต่ว่าด้วยความที่มัน มันเลอะง่ายนะ ผมจับนิดเดียวแล้วมือผมก็ดำแล้ว เออ มันค่อนข้างจะเลอะง่าย ข้อเสียมันก็จะเหมือนกับเล่มยี่ห้อ Thinking ที่แบบว่า ถ้าเราไม่ตัดเส้นเนี่ย มันก็จะมีดำๆด่างๆตรงนี้ เออ เป็นเรื่องปกติ ถ้าเราไม่ตัดเส้นนะนะ แต่ผม ผมรับได้ เออ ผมไม่อยากเว้นหน้า เพราะผมคิดว่าเว้นหน้าแล้วมัน มันไม่สวยอะ เออ ผมชอบวาดประมาณนี้ดีกว่า ถามว่าแบบ เอ้ย เล่มนี้ผมแนะนำไหม ผม ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะด้วยความที่ขนาดมันใหญ่ ทำให้คุณพกไปไหนไม่ได้ คุณวาดได้แต่อยู่ในบ้าน แต่ถ้าคุณจะพกไปก็ได้ แต่ว่ามันก็ไม่สะดวกสำหรับการวาดสำหรับคุณ แต่ว่า เล่มนี้ทำให้คุณสามารถวาดได้เต็มสเกลมากขึ้น แล้วก็วาดตัวละครได้ตัวใหญ่ขึ้นนะ เออ ผมชอบเล่มนี้ก็เพราะแบบนี้แหละ ผมวาดตัวละครเต็มสเกลมากขึ้น แล้วก็แบบ ผมสามารถวาดรองเท้าได้เยอะขึ้น ใส่เรื่องราวของพวกเขาได้เยอะขึ้นนะ ผมค่อนข้างชอบเลยทีเดียว อืม ผมแต่ ผมก็งงตัวเองเหมือนกันว่าทำไมช่วงที่ผมสเก็ตเล่มนี้ผมผมสเก็ตได้จนจนหมดได้ไงวะ ผมโคตรงงเลย นั่นแหละ อันนี้คือเล่มที่สิบหกแหละ แล้วนี่เป็นเล่มล่าสุด ซึ่งมันมันมันไม่จบสักทีผมเปิดตั้งแต่ปีที่แล้วแหละ แต่ ผมก็พยายามวาดเรื่อยๆนะ แต่มันเป็นช่วงรอยต่อที่ผมวาดการ์ตูน มันก็เลยลายเส้นก็จะจางๆก็จะเปลี่ยนไป แล้วก็ก็จะวาดน้อยลง ผมกำลังพูดว่าน้อยลง แต่ว่าแบบ มันก็วาดไปได้หลายหน้านี่หว่าจะจะครึ่งเล่มแล้วนี่ เออ มันเลยครึ่งเล่มแล้วหรือเปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบจบ ไม่จบอ่ะ ได้ประมาณสักครึ่งเล่ม เออ ก็ไม่ได้วาดต่อ เออ เพราะผมไม่วาดการ์ตูนในคอมยังไงล่ะ ใช่ เป็นเล่มที่ผมประทับใจ แต่ผมไม่แนะนำให้ซื้อเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นของยี่ห้อแบรนด์ Thinking เหมือนเดิม แต่ว่าต่างกันตรงที่ปกมันเป็นแบบเย็บและ แล้วก็มันก็ไม่ค่อยมีขายแล้วผมผมไม่เห็นสองเล่มนี่เลย อันนี้ผมจะเอามาวาด storyboard ใช่ เล่มนี้ผมวาด storyboard จนจนหมดเลย ผมก็งงตัวเองเหมือนกันว่าแบบเฮียวาดจนหมดได้ไงวะ ใช่ แล้วแบบ ถามว่าวาดดีไหมมัน มันมีตัวเลือกอื่น ผม ผมมีสมุดที่วาดร่างแล้วมันสนุกกว่านี้ แล้วก็ผมคิดว่า กระดาษนี่มันดูเป็นกระดาษ เอ สี่ เกินไป มัน มันไม่ค่อยสนุกในการวาดเท่าไหร่ แต่มันวาดได้ มันวาดได้ แล้วมัน มันค่อนข้างลื่น แต่ว่าผมคิดว่าเวลาลบเนี่ย เวลาลบมันค่อนข้างจะลบไม่สะอาด เออ ไม่รู้คุณเห็นไหมนะ แต่ผมเห็นคราบในการลบอะไรเงี้ย เออ ผมคิดว่ามันลบไม่ค่อยสะอาด เวลาเรากดดินสอ มันจะมีรอยดินสอ แบบว่ารอยแบบรอยกดอะที่เป็นร่อง เออ ที่เป็นร่องดินสออะไรเงี้ย เออ ผมไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ อ่า แต่ว่าที่ชมก็คือกระดาษมันลื่น มันลื่น แต่ไม่ค่อยชอบตอนที่แบบตอนที่เราต้องลบ มันค่อนข้างจะเปื้อน เออ แล้วอันนี้ก็คือเป็นแบรนด์ Thinking อีก แต่ว่าเป็นคนละขนาด ผมซื้อตอนไหนไม่รู้นะ เออ อาจจะตอนลดราคาอีกมั้ง ใช่ แล้วแต่ว่าไอ้กระดาษของไอ้เล่มเนี้ยมันดีกว่าเล่มนี้ เล่มนี้มันจะดูเป็นกระดาษ เอ สี่ ไปหน่อย แต่ว่าเล่มนี้มันก็ค่อนข้างจะเหมาะกับการจดอะไรพวกนี้ด้วย เออ ผมก็เลยรู้สึกมันเป็นการจดจดสนุกดี ผมชอบขนาดประมาณนี้นะ แต่ผมคิดว่า เออ น่าจะมีขนาดเล่มที่ใหญ่กว่านี้หน่อย อย่างเช่นขนาด เอ สี่ อะไรเงี้ย เออ ผมว่าน่าจะชอบนะ ข้อเสียของมันก็คือมันเล็กไปหน่อยนี่เท่านั้นเอง เออ ผมก็เลยไปใช้ไอ้ Thinking ที่เล่มใหญ่ๆ ที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นแหละ มาถึงยี่ห้อต่อมา ผม ผมไม่รู้ยี่ห้อมัน แต่ว่าผมซื้อใน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ใช่ใช่ใช่ ราคาเท่าไหร่แปดประมาณ แปดสิบเก้าสิบ บาท เล่มละประมาณเท่านี้ เดี๋ยววันนี้คืออธิบายก่อนว่า เล่มพวกนี้มันคือเล่มที่ผมไว้เขียน storyboard เออ ผมคิดว่ากระดาษเนื้อกระดาษมัน ไม่ไม่เหมาะกับการวาดเลย เออ แต่ว่าผมชอบ texture มัน เออ นี่คือเล่มแรกที่ผมเริ่มเขียน storyboard แล้วผมรู้สึกว่าเวลาเขียนในเล่มนี้มันมันมันมือดีอะผมผมเขียนได้ดีใช่ เปิดมาก็เจอนม ตอนแรกว่าจะเป็นสมุดสเก็ตธรรมดานี่แหละ แต่ว่า ไปไปมาๆมันกลายเป็นแบบ storyboard แทน ผมไม่จด storyboard อะไรพวกนี้แทน แล้วผมรู้สึกว่าผมจดในเล่มเนี้ยมันสนุกดี แล้วก็ แล้วก็ผมก็ตกใจตัวเองนะที่แบบผมสามารถเขียน storyboard การ์ตูนตัวเองเขียนแบบเขียนในตัวหนังสือจนจนจนจบเล่ม เออผมก็งงเหมือนกัน ใช่ว่าแบบเขียนไปได้ไง texture อะไรพวกเนี้ยมันมันผมบอกเลยว่ามันไม่เหมาะกับการมันไม่ค่อยเหมาะกับการวาดเท่าไหร่แต่ถ้าคุณจะมาวาดเล่นมาสเก็ตผมว่ามันมันก็โอเคแต่ว่าแต่ว่ามันมีความแบบความเปื้อนอยู่เออเวลาลบแล้วมันจะมีรอยเปื้อนที่แบบ ค่อนข้างเยอะนะถ้าถ้าผมจำไม่ผิดเออผมก็เลยใช้วิธีกากาขีดทำแทนที่จะลบ เออนั่นแหละ มันเป็นเล่มที่ผมเขียน storyboard ได้โอเคผมผมชอบ texture มันมากเออ อันนี้คือเล่มที่ผมไว้เขียน storyboard แบบอย่างนี้เลยลง เป็นเขียนเป็นการ์ตูนอย่างนี้เลยใช่แล้วผมรู้สึกว่าตอนที่ผมเขียนนะมันมันมันมือดีอะแบบโอ้ผมชอบความที่แบบเป็นหน้าแบบเย็บแบบนี้แล้วมันเปิดแล้วมันไร้รอยต่อเนี่ยผมชอบการเย็บเล่มประมาณนี้แหละใช่ผมชอบมากมันก็เลยเป็นสมุดสเก็ตที่ทำให้ผมเขียน storyboard แล้วมันลื่นไหลอะไรเงี้ย เออผมค่อนข้างชอบผมชอบมากในการเขียน storyboard แต่ถามว่าถ้าเป็นเขียนแบบ วาดรูปจริงจังอะไรเงี้ยวาดรูปแบบ วาดสเก็ตจริงจังผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามัน มันมีความเปื้อนผมไม่ชอบเวลาสเก็ตแล้วกันแต่ผมชอบวาด storyboard แค่นั้นแหละเออนี่คือเหตุผลนี่ผมก็สเก็ตจน จนจบสองเล่มเลยเออ ก็ค่อนข้างใช้หน้ากระดาษเยอะเหมือนกันนะผมเขียน storyboard แค่สี่ตอนเองจบสองเล่มงงทำไมมึงใช้หน้ากระดาษเยอะขนาดนี้อ้อมคุณไม่เข้าใจ นี่อันนี้ผมลองมา ลงสีน้ำแล้วแบบเออสีมันก็กระจายได้ดีนะใช่มันมันก็ไม่ได้แย่แต่ผมผมไม่ได้ลงเยอะผมเลยบอกอะไรไม่ได้เออแต่แต่หน้ากระดาษมันก็บวมๆแหละเล่มนี้ก็ผมผมวาดคร่าวๆผมวาดไม่จบไม่กี่หน้าหรอกแล้วจากนั้นหลังจาก หลังจากนี้ผมก็ไปทำในคอม คือผมไม่ได้มาทำในกระดาษอีกใช่แต่ว่ามาเปิดแล้วมันก็มันก็ดูดีนะผมชอบความที่มันเย็บกันเป็นขอบอย่างนี้มากเลยผมก็เลยมันอาจจะเป็นเหตุผลที่ผมใช้บ่อย ต่อไปเป็นสเก็ตบุ๊กของยี่ห้อเซไกซึ่งอันสเก็ตบุ๊กนี้ผมวาดไม่จบแต่ผมเพิ่งมาใช้ช่วงจบม หกมั้งผมอยากลองใช้สมุดเซไกเพราะว่าผมลองกระดาษเซไกแล้วผมชอบมากผมก็เลยอยากลองสเก็ตสมุดสเก็ตแต่ว่ามันสู้เรเนซองไม่ได้ เรเนซองยังเป็นที่หนึ่งในใจผม <laughs> เออมันจะบอกว่าทำไมอันนี้ผมเป็นหน้าปกแล้วผมลงสีน้ำใช่ไหมเนี่ยพอเปิดมาข้างๆเนี่ยผมไม่ชอบความที่มันซึมแบบเนี้ย เออผมก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะผมลงน้ำเยอะด้วยจริงๆสมุดสเก็ตมันไอเล่มเนี้ยมันไม่เหมาะกับการลงสีน้ำหรอกแต่ว่าเรเนซองมันทำได้อะมันมันไม่เป็นแบบเนี้ยเออทำให้ผมชอบเรเนซองมากกว่า คือหน้านี้ก็เหมือนผม ช่วงหลังผมก็จะลงโคปิกเยอะมันก็เลยได้เว้นหน้า เออแล้วบางครั้งผมก็จะลงสีน้ำ ใช่ใช่ใช่ ถามว่าเรื่องนี้ลงสนุกไหมผมรู้สึกด้วยขนาดมันค่อนข้างใกล้เคียงกับเรเนซองเลยนะ แต่ว่าผมลงสีน้ำไม่ค่อยไม่ค่อยมันเท่าเรเนซองเท่าไหร่เออไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ ใช่ อืม เรื่องตัดเส้นอันนี้ผมคิดว่ากระดาษมันค่อนข้างจะมันเหมือนกันเลย เหมือนกับเรเนซองเลยทำลายหัว วาดแต่ว่าถามว่ามันดีไหมมันดีมันดี มันดีก็ลองซื้อมาใช้ดู ไม่แน่การผลิตอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ เพราะว่าที่ผมมันเป็นความรู้สึกที่ผมใช้เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วอะที่ผมจำได้นะ อันนี้คือสมุดสเก็ตที่ห้อเรียนดูซองแต่มันเป็นขนาด เอ สี่ ซึ่งผมลองเอามาสเก็ตดูแล้วแบบ ผมไม่ชอบเลย มันลงสีน้ำได้ไม่ดี ผมก็เลยสเก็ตไม่หมด เนี่ยเนี่ยเนี่ยสเก็ตแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วลงสีน้ำแล้วมันทะลุแบบเนี้ย แต่ว่าในเล่มเรเนซองที่เป็นขนาด เอ ห้า มันไม่เป็นนะ แต่ เอ สี่ มันเป็น ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อาจจะเป็นที่แกม แกมกระดาษมันอาจจะน้อยกว่า เออ แต่ได้แลกกลับมากับเล่มที่มันใหญ่ แต่ว่ามันความที่มันลงสีน้ำไม่ได้แบบเนี้ย ผมก็เลยไม่ค่อยชอบ จบแล้วเล่มนี้ก็เป็นเล่มที่ไม่จบ อันนี้จะเป็นสมุดยี่ห้อที่แบบไว้ลงสีน้ำโดยเฉพาะเลย ผมไม่รู้มันยี่ห้ออะไร แต่ว่ามันแพงมาก ใช่ แล้วผมลองซื้อมาลงสีน้ำดู เออ ปรากฏว่าผมก็ลงไม่สนุกเท่าไหร่เท่าไหร่ มัน มันก็ดี เออ มันลงได้สีน้ำได้ดีเลยนะ แต่ว่าผม ผมอาจจะลงไม่สวยมั้ง ผมอาจจะลงแล้วแบบ มันไม่ถูกใจผมแล้วแบบ ยังไง ผมไม่ใช่คนที่ลงสีน้ำเก่งอะ เออ ผมก็เลยรู้สึกว่า ผมชอบเรเนซอง <laughs> มากกว่า เออ แล้วสมุดก็ทำให้สมุดเล่มนี้ไม่จบ ตอนแรกผมสนใจพานา เขาเรียกว่าอะไร แนวยาวๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ผมกะจะมาสเก็ตวิว แต่ว่าผมก็รู้ตัวว่าผมไม่ใช่ ไม่ได้เป็นคนที่ชอบสเก็ตวิว เออ ดังนั้นมันก็เลยทำให้เล่มนี้มันไม่จบ <laughs> ส่วนเล่มนี้คือสมุดสเก็ตสีน้ำเหมือนกัน แต่ว่าเป็นพานาโม อะไรวะ พานาโมล่า เออช่างมัน เป็นแนวยาวเหมือนกัน แต่ว่าผมชอบมากกว่าเล่มเมื่อกี้ เออ เพราะว่าราคามันถูกกว่ามาก แล้วก็มันฉีกได้ แต่ แต่ผมไม่ชอบที่มันฉีกได้นะ แต่ผมรู้สึก เออ ผมลงสีน้ำแล้ว มันโอเคเลย ใน ในกับ ถ้าแลกกับราคาที่จ่ายไป ใช่ ผมว่ามันลงสีน้ำโอเคนะ แต่ผมไม่รู้มันยี่ห้ออะไร เออ แล้วมันก็ลงไม่จบ เพราะว่าผมเปลี่ยนไปใช้คอมแล้ว แต่ว่าถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะใช้เล่มนี้ต่อ ใช่ ผมชอบมาก เพื่อนผมซื้อในของขวัญวันเกิด เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ให้ใน ในเนี้ย ในคลิปนี่แหละ เออ แปะรูป ใช่ ใช่ เพราะว่ามันเป็นเล่มที่ผมชอบ เออ ต่อไปเล่มนี้คือสเก็ตบุ๊กของ Master Art ที่เป็นกระดาษ กระดาษ มัน อันนี้เป็นสเก็ตบุ๊กตั้งแต่สมัยมอต้นนะ มัน มันมาโผล่มาได้ไงไม่รู้ อาจจะเป็นแบบผมเก็บไม่ดีแล้วแบบมันปนกัน แต่มันก็มีรูปวาดอยู่ ผมเอามาพูดแล้วกัน รูปวาดอยู่นิดหน่อย ใช่ แล้ว เนื้อกระดาษมันเรียบ เออ มันค่อนข้างเรียบ แล้วก็ เหมาะกับการวาดเลยนะ วาดยังไง ดินสอตัดเส้นอะไรเงี้ย คือลงสีสีไม้เนี่ยลื่น เออ มันเนื้อกระดาษมันลื่นมาก ใช่ มันทำให้วาดไม่สะดุด เหมาะกับการลงสีอะไร ไม่ลงสีไม้มากๆ หรือวาดวาดด้วยดินสอแล้วก็ตัดเส้น เออ มันลื่น มันไม่สะดุดเลย ใช่ แต่ว่าช่วงมอต้นผมบ้าเรียน ผมเอามาทำเป็น short note เออ ทำไมผมไม่บอกตัวเองว่ามึงไม่ควรเอามาทำเป็น short note short note มาไร้สาระ ไม่ต้องเรียนไหม จบ ว้าว <laughs> เออ ผมลืมถ่ายเป็นเล่มหนึ่ง มันอยู่ข้างนอก มันมันอยู่ในในแบบกองข้างนอก แล้วผมเพิ่งมาเจอ แล้วมันเป็นเล่มที่ค่อนข้างจะสำคัญว่าผมจะเผาเล่มนี้ นั่นคือยี่ห้อโมโนโกรฟ เออ สมัยมันขนาด เอ ห้า แล้วมันแพงมาก มันเป็นกระดาษร้อยปอนด์หมดเลย ผมไม่รู้ว่ามันกี่แกรม แต่มันมันหนามาก มันค่อนข้างจะหนาเลย เออ ลงสีน้ำได้สบายๆเลย เสียอย่างเดียวคือ มันซึม <laughs> มันผมคิดว่ามันกินน้ำ ผมคิดไปเองด้วยว่าผมอาจจะลงสีน้ำไม่เก่งก็ได้ แต่ตอนที่ผมลงทุกครั้งผมรู้สึกว่าแบบ มันซึมเป็นสี มันซึมเร็วเกินไปอ่ะ ผมรู้สึกว่าเหมือนมันมันกินน้ำอ่ะ เออ มันกินน้ำที่ผมลงไปทั้งหมด ผมก็เลยได้ลงลงสีไม่กี่หน้า ใช่ นี่เป็นเล่มที่ผมคาดหวังมากว่าแบบ เนี่ยผมจะเล่นเรื่องลงสีน้ำได้สนุก แต่ว่า ผมก็ต้อง ไม่ได้ลงมันอีกเลย เพราะแบบมันทำผมผิดหวังอ่ะ มันอาจจะเป็นที่ผมลงไม่ดีเองก็ได้ ผมอาจจะลงน้ำเยอะไป แต่ว่าผมคิดว่ามันซึมจริงๆนะ เออ ถึง ถึงมาดูแล้ว เอ้ย มันก็ มันก็ดูสวย แต่ว่าตอนที่ผมลงตอนนั้นผมมีความรู้สึกว่าแบบ กระดาษมันดูดน้ำเร็วมาก ใช่ ผมก็เลยไม่ได้วาดต่อเหมือนเรโนซอง ใช่ จบ <laughs> แล้วมันก็แพงมากด้วย แล้ว ผมก็หวังว่ามันจะดีกว่านี้ ใช่ ผมชอบรูปเล่มมันนะ เนี่ยมันมีแบบเป็นหนังอย่างดีเลย หนังอย่างดีจนผมติดสติกเกอร์ไม่ได้ จนต้องมาติดข้างในอ่ะ ใช่ อันนี้ก็เป็นสเก็ตบุ๊กเล่มสุดท้าย เป็นเล่มแถบแล้วกันนะ ผมไม่ได้นับว่าเป็นสเก็ตบุ๊กใน category ของผม เพราะว่าผมสเก็ตหน้านี้น้อยมาก แล้วผมซื้อมาตั้งแต่มอต้น เพื่อจะมาสเก็ตรูป แต่ว่าผมสเก็ตได้ไม่กี่หน้า เพราะแล้วผมก็ลืมมาเพราะว่ามันผมซื้อมาจากญี่ปุ่นไง ด้วยความที่มันหวงของ ผมก็เลยเก็บไว้เป็นส่วนลึกในบ้านจนผมลืมว่ามันมีเล่มนี้อยู่ เออ แต่ว่าผมก็มีโปรเจกต์ว่าผมจะมีอะไรมาวาดและผมกะว่าผมจะลองวาดในเล่มนี้ดู เป็นเล่มที่มันมีปกในด้วย แปลกมาก เล่มอื่นไม่เป็น ใช่ อะไรคะแม่
อ้อม
คะ
คุยกับเพื่อนเหรอ
ถ่ายคลิป
ก็พูดไปสิ ทำไมอ่ะ
<laughs> เขินอ่ะ ก็มันมีปกในกระดาษข้างในมัน
หนูอย่าลืมจองคิวด้วยนะวันนี้
มันค่อน จองคิวอะไรอ่ะ
จองคิวไปต่อยมวยไง
ถ้าหนูไม่จองหนูก็จะไม่ได้ต่อยใช่ปะ คืออันนี้จะเป็น อันนี้ผมเอามาร่าง แล้วแบบ texture มันเป็นเหมือนกระดาษร้อยปอนด์เลย เออ เวลาผมร่างด้วยดินสอ มันก็เลยเป็นขุยๆไปหน่อย แล้วผมก็ร่างไม่เยอะ แล้วกระดาษมันค่อนข้างบาง ผม ผมยังไม่ได้ลองสีน้ำมือก็เลยยังพูดอะไรไม่ได้ เออ ผมเลยไม่สามารถรีวิวเล่มนี้ได้ เพราะว่าผมไม่ได้ลองทุกอย่าง นี่ก็จะเป็นเล่มสุดท้ายแล้ว ขอบคุณที่ทุกคนที่ฟังจนจบคลิปนี้มันอาจจะเป็นการบ่นที่ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ผมอาจจะพูดวกไปวนมา เพราะว่า มัน มันมาจาก ความทรงจำของผมอะ เออ ทีนี้คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นแล้วเจอกันนะครับทุกคน วู้